ตัวท็อปสุดฟังก์ชันมาเต็มเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ กับตัว Nissan Navara สองจุดห้า อี แอล Black Edition ปี สองพันสิบเก้า นะ เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ฟังก์ชันมาครบได้กล้องรอบคันนะคะ ใครสนใจมองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้นะคะ สนใจห้ามพลาดนะ รับชมกันให้จบคลิปคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถกระบะเกียร์ออโต้น่าใช้อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยฟังก์ชันมาเต็มกล้องรอบคันด้วยนะคะ เป็นตัว Nissan Navara สองจุดห้า อี Black Edition ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะ ใครที่มองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยสำหรับลูกค้าเครดิตดีเนี่ยจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ คันนี้ผ่อนได้นาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังสภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ คันนี้เป็นตัว Black Edition นะคะ ได้ชุดแต่งสติกเกอร์รอบคันจากโรงงานเลยนะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ แจ้งก่อนว่าไม่ได้เป็นป้ายนี้นะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะ แต่ถ้าใครสนใจสามารถแคปหน้าจอโทรมาแจ้งหมายเลขทะเบียนตัวเก่านี้ก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวณัฐให้รายละเอียดข้อมูลอีกทีหนึ่งเนาะ แต่เปลี่ยนป้ายใหม่เป็นป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ ในส่วนของโลโก้ด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ โลโก้จะเป็นแบบโครเมียมใต้โลโก้นะ มีกล้องซ่อนอยู่นะคะ เนื่องจากเป็นตัวท็อปเนาะได้กล้องรอบคันนะคะ จะอยู่ด้านล่างโลโก้นี้เลยนะคะ ตัวกล้องหน้าสภาพสวยนะคะ สีขาวเดิมแท้จากโรงงานการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยสำหรับไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ เป็นลูกแก้วกลมๆ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าว มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นรถกระบะ สี่ ประตู ยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ฟังก์ชันเนี่ยได้มาครบเลยนะคะสำหรับตัวล้อนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงาน น็อตหกรูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางปี สอง พันยี่สิบสอง นะคะ ยางปีใหม่ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ ยางขอบ สิบแปด นิ้ว ช่วงล่างของรถสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ สภาพสวยนะคะลูกค้า ราคาค่าตัวเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถตัวท็อปฟังก์ชันมาเต็มไปใช้งานกันเลยนะคะ เลขไมล์เพียง หกหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะ เดี๋ยวนัดพาไปสตาร์ทรถดูเลขไมล์ดูฟังก์ชันของรถกันด้วยนะคะสำหรับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะกล้องด้านข้างนะติดอยู่ตรงกระจกทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าได้กล้องรอบคัน มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ติดในส่วนของกันรอยมือจับเบ้าประตูมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคัน คิ้วกันสาดติดมาให้พร้อม กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้นิสสันมีติดอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ภายในนะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะมือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะสำหรับแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ของนิสสันได้เลยนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ การันตีให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะสำหรับพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ สภาพพวงมาลัยสวยๆ หุ้มหนังนะคะ ตัดด้วยด้ายสีส้มนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจ keyless หน้าตาแบบนี้นะ ปุ่ม Engine Start นะคะ จะหลบอยู่ด้านในเนาะ ลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยฟังก์ชันคันนี้นะมาครบเลยนะคะ ลูกค้าเลขไมล์นะเพียง หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์น้อยนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะเป็นระบบสัมผัสหน้าจอนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี ต่อได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้ด้วยนะคะ สภาพสวยๆนะ มีกล้องถอยหลังนะคะ มาให้เรียบร้อยและคันนี้กล้องรอบคันเลยนะคะ ลูกค้าหน้าหลังข้างนะ มีครบเลยนะคะ ได้กล้องรอบคันเป็นตัวท็อปสุดเลยแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ด้วยลูกค้าสภาพสวยๆ น่าใช้งานมากๆนะคะ ภายในก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะที่บังแดดสองฝั่ง ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกด้วยนะคะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ตัวเบาะนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีส้มนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ เลย หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนใดๆนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอน ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ามองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยลูกค้าขาจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ ดี ดี ที ไอ นะคะ วี จี เอส Turbo นะ สภาพสวยๆนะ พวกสันเหลี่ยมคมด้านข้างนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลย สภาพสวยนะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลัง กว้างนั่งสบาย มีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ มีแอร์ด้านหลังให้เป่ากันเย็นๆ มีที่วางแก้วน้ำด้านล่างให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยมากนะคะสำหรับลูกค้าที่รังเลอยู่เนาะว่าจะเอาเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะดี คันนี้ตอบโจทย์นะคะ ลูกค้าได้ทั้งเก๋งได้ทั้งกระบะสภาพสวยด้วยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ช่วงล่างเดิมๆนะคะ ลูกค้าสวยเลยนะ เป็นตัว สองจุดห้า อี แอล Black Edition นะคะ นิสสัน Navara ตัวท็อปสุดเลยปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้นะ ณัฐยินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าสวยๆเลยคันนี้กล้องด้านหลังนะคะ มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเบรกดวงที่สามมีให้เห็นชัดเจน เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะคะ อยู่ด้านบนนะ กระบะไลเนอร์นะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะคันนี้ โครงสร้างเดิมๆนะ ให้ดู สวยๆเลยคันนี้ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ใครสนใจรีบติดต่อมาเลยนะคะ ไฟท้ายนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ให้ดูช่วงล่างของรถกันหน่อย ช่วงล่างของรถนะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้ม ไม่มีสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าล้ออะไหล่อยู่ครบเลยนะคะ ใครสนใจนะ อยากได้รถกระบะไปใช้งานนะคะ คันนี้ณัฐแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยได้มาครบเลยจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย เป็นรถเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ได้ฟังก์ชันครบและราคาไม่แรงนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะคะสำหรับตัวนิสสัน Navara คันนี้นะคะ ให้ดูภายในอีกรอบหนึ่ง สวยเนียนกริบมาก ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ลูกค้า จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะ กระจกบานหน้าเดิมแท้จากโรงงานโลโก้นิสสันมีติดอยู่ชัดเจนนะคะ ใครสนใจนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ฟังก์ชันมาเต็มนะ ชุดแต่งสติกเกอร์รอบคันจากโรงงานนะคะ ใครสนใจติดต่อมาหาณัฐได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลขนาด สี่ สูบนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆเลยนะ พวกมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะคะ โครงสร้างเดิมๆ หัวน็อตตรงแก้มด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ ตรงคานด้านข้างเนี่ยมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอน สามารถเช็คประวัติของศูนย์นิสสันได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ เราการันตีให้เลยนะคะ ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถเราชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ รับซื้อเครื่องเต็มจำนวนเลยนะคะ ลูกค้าการันตีให้เลยสภาพสวยๆทุกคันนะคะ เม็ดอาร์ตอีกหนึ่งฝั่งนะคะ นี่มีให้เห็นชัดเจนโครงสร้างเดิมๆ หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยไขเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ ลูกค้าเม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจน สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าคันนี้แนะนำว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ณัฐขอแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เป็นตัว Nissan Navara สองจุดห้า อี แอล Black Edition นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ตัวท็อปสุดนะ ไมล์เพียง หกหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเอง ฟังก์ชันมาเต็มนะคะ ได้กล้องรอบคันด้วยนะคะ ราคาค่าตัว สี่แสน อ่ะขออภัย ราคาค่าตัว ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ เป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ สำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ